ใครอยากกดปุ่มเป็นคนแรก เอมม่าเธอก่อน
ฉันนั่งอยู่ในกล่องสีน้ำเงิน หวังว่าปุ่มสีน้ำเงินจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
Oh my god. เอมม่าเสียใจด้วย แต่เธอต้องจัดการกับตีนไก่จำนวนมาก มันทั้งเมือกแล้วก็น่าขยะแขยง ฉันเคยเห็นมันในภาพยนตร์สยองขวัญเท่านั้นแหละ เอมม่าโทษทีนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ฮะเอ้ย แล้วฉันจะเอาตีนไก่ไปทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเหรอ ก็กินไง
กินเหรอ นี่มันคือฝันร้ายชัดๆ ไม่มีอะไรก็น่าขยะแขยงไปกว่านี้แล้ว
เอ้ย แค่ดูก็อยากจะอ้วกแล้ว ได้เวลาดำเนิน challenge ต่อไป
เอมม่าโชคร้ายเพราะปุ่มสีน้ำเงิน บางทีฉันอาจโชคดีกว่า
ใช่แล้วล่ะมิรันดายินดีด้วยเธอได้เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่แล้วก็อร่อยมากๆ ฉันก็ไม่ปฏิเสธความอร่อยแบบนี้เหมือนกัน กินให้อร่อยนะ
โอ้โหเจ๋งจังเลยจะได้กินมื้อเที่ยงแสนอร่อยแล้ว อะไรจะมีความสุขเท่านี้ล่ะ ขอบคุณมากนะคนผู้จัด เบอร์เกอร์อร่อยจนหยุดกินไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมดเลย ช่างเรื่องน้ำหนัก ฉันสวยมากๆอยู่แล้วล่ะ โอ้ยอร่อยจัง นี่มันวิเศษไปเลย มันทั้งนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำอ๋อดูเหมือนฉันไม่ควรกินหมดในครั้งเดียว ตอนนี้ฉันแทบขยับไม่ได้อะในที่สุดฉันคิดออกแล้วว่าทำยังไงกับตีนไก่ดี ฉันได้ยินมาว่ามันใช้ปรุงน้ำยาของแม่มดได้ นั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำแหละ ฉันว่าฉันดูเหมือนแม่มดมากเลย ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงแล้ว เหลือแค่ต้องทดสอบว่าน้ำยาของฉันใช้ได้ผลไหม มันออกมาสุดยอดมาก ต้องไปทดลองกันแล้ว คุณผู้จัดจะเป็นหนูทดลองที่ยอดเยี่ยม
Yummy.
โอ้ แก้วน้ำ หลังจากกินเบอร์เกอร์ฉันก็หิวน้ำมากๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมแก้วมันใหญ่จัง หรือว่าฉันเองที่ตัวเล็ก
ดูเหมือนจะได้ผลแล้ว สมน้ำหน้าคุณผู้จัด จะได้รู้สึกว่าโยนไก่ใส่ฉันจะเป็นยังไง
เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ทำให้ฉันเป็นเหมือนเดิมนะ ฉันไม่อยากตัวเล็ก
แต่ฉันอยากผอม
Oh my god.
แล้วเงียบทำไมอยู่ล่ะ เธอต้องการน้ำยาของฉันจริงๆนะ เย้ ตอนนี้ฉันกลับมาผอมสวยอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะเอมม่า
ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เอมม่าเธอ
ครั้งนี้ฉันเลือกปุ่มสีแดง
เยี่ยมมากเพราะมันซ่อนแยมสตรอเบอรี่สีแดงแบบเดียวกันไว้อยู่ ทุกคนในโลกชอบแยมเพราะมันหวานและก็อร่อยมากๆ เอมม่าปิดหัวไว้แยมกำลังมาแล้ว
ฮะอะไรกันเนี่ย เหมือนเป็นอะไรที่อร่อยอร่อยมากๆมันคือแยมสตรอเบอรี่ฉันชอบมันมากๆเลย รู้ไหมว่าอะไรเจ๋งยิ่งกว่าแยมสตรอเบอรี่ไง ในแยมมีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็อร่อยมากๆต้องกินแล้ว อร่อยมากเลยล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วนะ
ดีใจด้วยนะเอมม่า มิรันดาถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว
ครั้งที่แล้วฉันโชคดีเพราะปุ่มสีน้ำเงินหวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีอีกครั้ง
มิรันดาครั้งนี้เธอได้รับของกินจากลิงนั่นก็คือกล้วย หวังว่าเธอจะชอบกินนะ มันอร่อยมาก
แค่นี้เองเหรอกล้วยลูกเดียวฉันนึกว่ามีมากกว่านี้สินะ
แน่นอนแค่กล้วยลูกเดียวจะไปพอได้ยังไงต้องมีเยอะๆสิ
มีเยอะเกินไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย ระวังหน่อยสิฉันปวดหัวนะ ตอนนี้ฉันสามารถกินกล้วยได้แล้ว
แต่นั่นยังไม่หมดนะฉันลืมกล้วยลูกสุดท้ายไปเลย
เอ้ยระวังด้วยเจ็บนะ แต่ฉันมาบ่นอะไรอยู่ถึงเวลากินกล้วยกันแล้ว
นี่ระวังบ้างสิ มิรันดานี่ไม่ใช่ถังขยะนะ โยนเปลือกไปที่อื่นสิ พอกันที ฉันทนเปลือกไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ยืน โอ้ย ดีนะที่ยังไม่ถึงกล่องของเอมม่า โอ้ ตอนนี้เอมม่ากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วใช่ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากลัวโอ้ย โอ้
ดูเหมือนมุกเด็ดกับสตรอเบอรี่จะได้ผลดีเยี่ยม
รอบนี้เริ่มที่มิรันดา
อยากรู้จังว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังปุ่มสีเหลือง
เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเท่าไร ที่ซ่อนอยู่มันก็คือน้ำผึ้งสดและก็หวานมาก ก่อนอื่นฉันจะลอง อร่อยมากๆมิรันดาไม่ทำให้ผิดหวัง
แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหนียวมากๆเลย แล้วก็เลอะเทอะด้วย มันไหลไปทั่วตัวฉันแล้ว เฮ้ย อ๋อ มันคือน้ำผึ้ง นั่นก็เจ๋งสิ ดูเหมือนว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมัน ผึ้งก็ชอบเหมือนกัน มันมากันแล้วหยุดนะออกไป ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับผึ้ง
แปลกจังมิรันดากดปุ่มอีกแล้ว แต่ฉันไม่มีปัญหาที่เทสำลีลงไปนะ มิรันดาต้องการมากกว่าแค่สำลีเธอเอาบะหมี่ด้วย ยังไม่พออีกเหรอ หมายความว่าเธอต้องการนมเพิ่ม เอาล่ะมิรันดาได้เวลารับรางวัลของเธอแล้ว
มันคืออะไรเนี่ย ฉันได้รับน้ำผึ้งต่างหาก ทำไมมีสิ่งแปลกๆเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ฉันแทบจะเลียน้ำผึ้งไม่ได้ เพราะมีน้ำผึ้งแล้วก็ทั้งเส้นแล้วก็สาลีติดไปหมด
ยังมีมากกว่านั้นปิดท้ายด้วยนม
ให้ตายเถอะยังมีนมอีก ดูเหมือนเพิ่งจะทำพิษฉันซะแล้ว ฉันไม่มีแม้แต่แรงทำความสะอาดตัวเอง
เพราะงั้นฉันจะไปทำ challenge ต่อ เอมม่าได้เวลากดปุ่ม
หวังว่าสีแดงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
โอ้โอเธอไม่ควรเลือกมันเลยเพราะตอนนี้ กุ้งเป็นๆมากมายตกใส่หัวเธอ พวกมันน่ากลัวมากเอ้ย ก็มันยังสร้างความเจ็บปวดให้ฉันได้อีกด้วยเอมม่าโทษทีนะแต่นี่คือกฎของเรา
ฮะ เอาพวกมันออกไปนะ ทำไมมันขยับได้อ้ายมันคือฝันร้าย ฉันกลัว มันอยู่บนตัวฉันหมดแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย พวกมันจะกินฉัน ฮะ มันคือกุ้งเป็นๆแล้วก็น่ากลัว ช่วยด้วยนะ ช่วยฉันด้วย ฉันกลัว เอามันออกไป แย่ ฉันกลัว
อะไรกันเนี่ยไม่เคยมีใครออกจากกล่องได้มาก่อนเลยเห็นได้ชัดว่ากุ้งน่ากลัวจริงๆ เอมม่าเธอจะเป็นคนแรกที่กดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ไปกันเลย นี่เลิกนอนได้แล้วถึงเวลาของ challenge
เริ่มแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะกดปุ่มสีน้ำเงิน
โชคไม่ดีเลยตอนนี้ฉันต้องทิ้งสาหร่ายเหม็นๆใส่เธอ เอ๊ะกลิ่นเหมือนหนองน้ำ
ตอนนี้ฉันก็ได้กินแบบนั้นเหมือนกันนะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันไม่ได้เอาน้ำหอมมาด้วย
ให้ตายน่าขยะแขยงจริงๆ เหม็นมาก แย่จริงๆ มิรันดาถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว
งั้นฉันจะเลือกสีเหลือง
ดูเหมือนตอนนี้ฉันต้องเอาของอะไรที่เก่าๆให้กับเธอ ต้องหาเจอก่อน เจอแล้วไม่ใช่ มิรันดาได้รับตะเกียงโบราณ ที่ตามตำนานเล่าว่ามีเจนนี่อาศัยอยู่
อ๋อหมายความว่าเขาจะทำให้ฉันสมปรารถนาได้ แค่ต้องถูตะเกียงก่อน ใช่แล้วแบบนี้แหละมาลองกัน
โอ้โห มีเจนนี่จริงๆด้วย ฉันจะให้พร3ข้อกับเธอมิรันดา
มาเริ่มจากเงินกัน
ได้เลย
มันต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้ฉันรวยมาก เงินมหาศาล
แบบนี้ไม่ได้นะฉันก็อยากทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงเหมือนกัน เอาตะเกียงมาให้ฉัน เอามา มันเป็นของฉัน
อะไรกันเนี่ย มันดูเหมือนตะเกียงอลาดินเลย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย มันคือตะเกียงของฉันนะ จินนี่ก็ของฉัน
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ช่วยฉันด้วย ดูสิ่งที่เขาทำกับฉันสิ ตอนนี้ฉันเหม็นมาก
เห็นแล้วล่ะมีแค่ทางเดียว เธอต้องกลายเป็นนางเงือก
อะไรกันเนี่ย หางมาจากไหน ฉันไม่ใช่นางเงือกนะ จินนี่ไปไหนแล้ว กลับมา ฉันไม่ต้องการหางปลา ช่วยฉันด้วย พระเจ้าปรากฏว่าจินนี่ไม่ได้ใจดีเสมอไป ยังดีที่เขาให้เงินฉันมากมาย โชคดีจัง
ที่นี่มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจดี
เริ่มจากทุกคนต้องทำไข่ดาวให้ผม ง่ายมาก
มันได้ผล ดูสิฉันสามารถขยายวัตถุได้ด้วยอะ
ฉันสามารถทำไข่ดาวได้อยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นฉันรู้วิธีทำมันให้สวยงามและก็น่ารับประทานมากขึ้นด้วยนะเพราะทำเช่นนั้นจะใช้แม่พิมพ์แบบพิเศษละ ใส่ลงไปเลย ดูดไข่ดาวขึ้นมาด้วยปลา จากนั้นก็เป็นตาของกระต่าย ใช่แล้ว
ฉันคิดว่าฉันทดสอบมันขยายกับไข่ละ ดูสิ มันหดลงกันเหรอ แปลกจังเลย ดูเหมือนว่าฉันจะกดปุ่มผิดนะ งั้นมาลองอีกครั้งดีกว่า มันได้ผล
ปู่แน่ใจนะว่ากินได้อะ
แน่นอน นี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะ สาวๆอย่ากวนฉันนะ ฉันจะทำไข่ดาวจากไข่ใบใหญ่ๆนี่เดี๋ยวนี้เลย ดูสิ มันใหญ่แค่ไหนอะ ฉันไม่เคยเห็นไข่แดงที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย โอ้อย่าเพิ่งตัดสินใจทุกอย่างด้วยการทดลองสิ ไม่มีอะไรดีไปกว่าไข่ดาวธรรมดาจากร้านอาหารแล้วล่ะ เริ่มจากตอกไข่ใส่แม่พิมพ์แบบพิเศษ จากนั้นก็เอาไปต้มในน้ำเดือดเลย เป็นไงล่ะ ต่อไปฉันจะใช้อะโวคาโด เพื่อมาทำซอสที่ฉันชอบไงล่ะ ใช่แล้วนั่นคือกูคาโมเล่สำหรับทาบนขนมปังปิ้งยังไงล่ะ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ขาดแค่ต้องตกแต่งด้วยผลแรดิช และอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบก็พร้อมแล้ว ไข่ดาวยักษ์ครั้งแรกของโลก ดูสิมันเยี่ยมเหมือนกันนะ และกินกับซอสมะเขือเทศด้วยและจะกลายเป็นไข่ดาวที่อร่อยที่สุดเลย
แต่ของฉันน่ารักที่สุดดูสิเหมือนกระต่ายจริงๆเลย
น่าสนใจจังเลย โอ้ ไข่ดาวรูปกระต่ายเหรอ ไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากอีกด้วยเลย เจนทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้มาลองกันดีกว่าว่าเอมม่าทำอะไรมาเพื่อฉันน่ะ แซนด์วิชของเธอดูไม่ธรรมดาเลย เอ้ยอะโวคาโด ฉันเกลียดมันนะ เอาล่ะศาสตราจารย์จอห์นความหวังอยู่ที่คุณแล้ว มันดูธรรมดาดีนะ มันคือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นะ เจนยินดีด้วยเธอทำไข่ดาวที่อร่อยและสวยงามที่สุดเลย
เย้ ขอบคุณนะเลโอ ดูเหมือนว่าเลโอเตรียมภารกิจใหม่ให้เราแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ครั้งนี้ทำสลัดให้หน่อยนะฮะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย
ฉันทำให้นะ
สลัดงั้นเหรอ ง่ายมากเลย แน่นอน ว่าต้องทำกับผักสลัดสดๆไงล่ะ แล้วทำไมฉันไม่ปลูกมันเลยตอนนี้ล่ะ เพื่อที่จะทำมันจะใช้ฟาร์มทดลองนะ สิ่งสำคัญคือต้องรดน้ำอย่างระมัดระวังด้วย เป็นไงล่ะใช่
ศาสตราจารย์จอห์นคะฉันว่ามันดื่มน้ำมากไปแล้วนะ
โอ้จริงด้วย ฉันต้องรีบจัดการกับน้ำท่วมนี้อย่างเร่งด่วนแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการให้สลัดของฉันเต็มไปด้วยน้ำสกปรกนะ เอาดูสิ มันกำลังโตขึ้นแล้วล่ะ ได้เวลาเก็บผักแล้ว ใช่ ต่อไปฉันก็ใช้ขนมปัง ฉันต้องการขนมปังเพื่อใส่ถั่วแล้วก็ซอสมะเขือเทศลงไปนะ ใช่แล้วล่ะมันดูเจ๋งมากเลยเหมือนไดโนเสาร์มันคือของตกแต่งสลัดของฉันยังไงล่ะ ดูสิ มันกลายเป็นศิลปะทางวิทยาศาสตร์เลยอะแล้วเธอนั่งรออะไรอยู่ล่ะ เจนได้เวลาทำอาหารแล้วนะ
จริงด้วย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่มันพูดมามันน่าสนใจนี่ เอาล่ะแตงกวาแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยสำหรับสลัดนะสิ่งสำคัญคือการนำเสนอนะฉันจะทำสลัดลูกสนุกน่ารักน่ารักนะดูสิเหมือนไหมล่ะ
โอ้เจ๋งมากเลย
พวกเธอลืมซอสกันไปหรือเปล่า ครีมเปรี้ยวยังไงล่ะเข้ากับสลัดทุกชนิดเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันใส่มันลงไปในจานก่อน ต่อไปก็มาบดขนมปังดำกันเลย มันจะเป็นตัวแทนของดินยังไงล่ะ ตอนนี้จะทำดอกไม้ที่สวยงามจากผัก เหมือนมันกำลังเติบโตจากดินนั่นเอง นี่ต่างหากวิธีการนำเสนอที่สวยงามนะ ไม่ใช่สุนัขตัวนั้นของเธอ เอาแต่ก็นะหยุดเล่นดีกว่านะได้เวลาตัดสินใจแล้วว่าสลัดของใครอร่อยที่สุด
โอ้ศาสตราจารย์เรามาเริ่มกันที่คุณดีกว่าไดโนเสาร์ดูอร่อยมากเลย ใช่แล้วดูมันทำมาจากช็อกโกแลตนะ เอาล่ะมาลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า เอ้ยถั่วงั้นเหรอไม่มีใครชอบมันหรอกอะไม่เอาอะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยอะ เจนหมาของเธอน่ารักมากเลยและสลัดก็ไม่เลวด้วยนะ
ฉันพยายามเต็มที่เลย
ได้เวลาสำหรับผลงานชิ้นเอกจากการทำอาหารจากเอมม่าแล้วล่ะ เธอทำเป็นสวนสลัดผักเลย เอ้ยนี่มันคืออะไรขนมปังดำเหมือนเด่นจริงๆด้วยไม่ใช่แค่การตกแต่งนะแต่รสชาติก็เหมือนอะไม่อร่อยเลยสลัดที่ดีที่สุดก็คือเจนยินดีด้วยนะที่เธอชนะแล้ว ตอนเด็กๆฉันชอบหมุนเก้าอี้แบบนี้
หยุดเล่นได้แล้วค่ะได้เวลาทำอาหาร
ใช่แล้วล้างคอสักหน่อยฉันต้องการกาแฟนะ
ฉันทำให้ได้เลย
ใช่แล้วฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องการชงกาแฟในเครื่องบดที่ฉันประกอบขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง และมันก็มีเพื่อใช้ในทางงานวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะแต่ทำไมไม่ลองใช้ทำกาแฟล่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีความแม่นยำที่ดีที่สุดเลยเทเมล็ดกาแฟลงไปในขวดใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปจุดไฟกันเลย เอาล่ะแล้วเราก็รอ จากนั้นกาแฟก็จะพร้อมแล้วล่ะอุณหภูมิกำลังสูงขึ้นเห็นไหมฉันทำได้อย่างถูกต้องเลยดูสิกาแฟกำลังไหลออกมาด้วย เอาล่ะฉันแนะนำให้เลโอได้ลองกาแฟทางวิทยาศาสตร์แบบนี้นะนี่มันเจ๋งมากเลย กาแฟต้องอร่อยด้วยนะ แล้วทุกคนชอบอะไรกันล่ะถูกต้องมะพร้าวยังไงหรือพูดให้ถูกก็คือน้ำกะทิเพื่อที่จะทำมันฉันต้องสับมะพร้าวเป็นชิ้นๆแบบนี้และเอาเนื้อที่อร่อยที่สุดออกมา เห็นไหมล่ะแล้วก็ปั่นในเครื่องปั่นเลย และนมก็พร้อมแล้วจากนั้นเธอใช้ไวท์ช็อกโกแลตล่ะ แล้วก็แช่ในนมแล้วก็ละลายมันด้วย เป็นไงล่ะเหลือไม่เยอะแล้ว เธอถูช็อกโกแลตที่เหลือแบบนี้เพื่อเป็นการตกแต่งในเครื่องดื่มนะ เอาล่ะกาแฟเสร็จแล้วแล้วแก้วอยู่ไหนล่ะเทลงไปในแก้วเลย แล้วก็โรยช็อกโกแลตเพิ่มได้ด้วยนะและตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่มันอร่อยมากเลยล่ะ นั่นเขาไม่เรียกกาแฟกันหรอกกาแฟต้องเข้มๆสิเพราะงั้นเราจะขาดช็อกโกแลตไม่ได้ ทำไมเราไม่เทนมร้อนมันช็อกโกแลตบอลล่ะ ใช่แล้วเหมือนกาแฟมากกว่าอีก ลีโอได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วเร็วเข้า ใช่เราพร้อมแล้วล่ะ
ครั้งนี้ศาสตราจารย์ทำอะไรมานะ
Okay.
เออขมสุดๆเลย ไม่ ฉันไม่ชอบอะ
No. What? เห็นได้ชัดว่าการทำอาหารไม่ใช่เรื่องของฉันเลย แล้วเอมม่าทำอะไรมานะ ไม่เลวเลย แต่ผลเบอร์รี่แห้งนี่คืออะไรกันเนี่ย มันไม่อร่อยเลยอะ
มันก็แค่การตกแต่งนะ
เจน ความหวังอยู่ที่เธอแล้วนะ อร่อยจังเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะอีกครั้งของเธอ เธอทำสิ่งที่อร่อยเกินจริงอีกแล้วล่ะ
ตอนนี้ฉันก็กุ๊กตัวจริง เย้
ไงทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย
ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว
ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ
อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมัน ฉันได้เป็นไงกันดีเนี่ย
ไม่รู้สิ เธอน่าจะลองดูนะ
ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหม ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสินะฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย
แต่ก็นะเธอทำได้ดีมาก ทำได้ดี มิรันดา เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ
เก่งมาก ฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหม ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันยังเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง
นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า
เลิกเสียเวลาได้แล้ว ช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย
โอ๊ยหัวฉัน มันคืออะไรอะ ว้าว ช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ฉันเลือกได้ถูกจริงๆ สัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะ นี่เป็นของเธอแล้ว
อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ย ตาฉันมองไม่เห็นเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ
ไม่สักนิด
แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากแล้ว เราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้ว มีน้ำอยู่ถังไง หวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำเฮ้ยในที่สุด เย้เขายังชั่วนะฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะมิรันดาเรามาเริ่มจากเธอกันเลย
ได้เสมอ เรียบร้อย
ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย เอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะ แต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ
ว้าว มีหลายอันเลย เจ๋ง
ยังมีอีกอย่างนะ
โยนลงมาเลย ฉันรอรับอยู่ ว้าว นี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลย เริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลย เยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลย ฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย
เออฉันไม่กวนเธอดีกว่า ฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้าง
ทุกอย่างโอเค ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ
เยี่ยมมาก ฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อย เธอต้องชอบมันแน่ๆ
ทำไมมันเย็นจังเลย อะไรอยู่ข้างใน น้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าว มันคือไอศครีม ฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจัง ฉันได้เยอะมากเลย ฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้ว มันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ
เอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ
แล้วใครสอนล่ะ ก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลย บางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ จะเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะ หรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ
จะทำอะไรนะเอมม่าจุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ใช่ไดร์เป่าผม
Ooh la la.
Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะ
เอาไปทำไม
ค่อยถามทีหลังนะก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้
ฉันขยับได้แล้ว เยี่ยม ขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลย โอ้ไม่นะ นี่มันล้มเหลวที่สุดเลย
ใช่แล้วเอมม่าเธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้
แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที
ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้วงั้นก็อย่ารอช้า
ฉันกดปุ่มแล้ว มาเลย
ตามใจเธอเลยมิรันดาฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะเธอต้องใช้มัน
ได้สิ อย่างที่เธอบอกเลย
เยี่ยมเลยงั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลยฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่
อ้าเจ็บจังเลยนั่นมันอะไรนะ
โทษทีฉันทำมันหลุดมือนะตอนนี้ก็รับที่เหลือนะ
เจ็บจังเลยพอสักทีฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้
งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะเธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะเธอตัดสินใจได้เลยมันไม่มีข้อจำกัด
แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะมาเริ่มกันเถอะฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอนฉันเริ่มจากตรงนี้เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมาก
ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ตาฉันแล้วเหรอเร็วจังโอเคงั้นฉันกดปุ่มนี้
เยี่ยมเอมม่าฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกันมาใกล้ๆสิเร็วเข้า
นั่นมันอะไรนะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลย
ขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยมบ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า
แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ
เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ
เข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ
ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิ
โอ้ใช่ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน
ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย
มันสวยงามอลังการมาก
แล้วนั่นมันคืออะไรอะ
เธอชอบตึกของฉันไหมฉันพยายามสุดๆเลย
ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลยฉันจะแก้ไขมันเอง
เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว
โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ
ขอบคุณ
โทษทีนะ